เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้านก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว ตามปกตินะ เมื่อคราวที่แล้วพูดถึง พระพุทธองค์เนี่ยจะเข้าพระนครไปรับภัตตาหารกับพระเจ้าพิมพิสารที่เมืองราชคฤห์ แต่เข้าไม่ได้ ผู้คนที่ อยากจะชื่นชม พุทธบารมี มีมากมายเหลือเกินนะ เดินออกมาโอ้โหมันเต็มทางไปหมดอ่ะไม่มีทางเดินอ่ะเดือดร้อนถึงพระอินทร์ต้อง มานำหน้าเดินทางแหวกทางให้อย่างเงี้ยนะ แหวกทางให้ พระพุทธองค์ก็เสด็จตามทางที่ พระอินทร์นั้น ได้เดินนำหน้าเพื่อแหวกทางให้ก็เดินไปพร้อมกับพระหมู่พระภิกษุสงฆ์เข้าสู่พระนครโดยง่าย ได้โดยง่ายดาย อันนี้พระราชาถวายภัตตาหาร กับพระพุทธเจ้าแล้วก็พระ สาวกอีก ถวายภัตตาหารอันปราณีตด้วยความ ศรัทธานอบน้อมนะด้วยความศรัทธานอบน้อม แล้วก็กราบทูลว่า โอ้ข้าพระพุทธองค์เนี่ย มีความศรัทธาในพระรัตนตรัยมาก ถ้าวันใดวันหนึ่งขาดพระรัตนตรัยไปนี่จะมีชีวิตอยู่ไม่ได้ สวน รัตถิวันอุทยานนั้น มันไกลเกินไปนะมันเป็นธุระกันดารไกลเกินไป อาตมาเมื่อ ข้าพระพุทธองค์เนี่ยคิดถึงก็จะเสด็จไปหาโดยยาก เพราะฉะนั้นก็จะขอถวาย สวนเวรุวันเนี่ย ให้เป็นวัด ให้เป็นสถานที่อยู่ของ พระพุทธองค์พร้อมกับหมู่ภิกษุสงฆ์ เพื่อที่ ข้าพระองค์นี้ได้มาได้คิดถึงพระพุทธองค์ ข้าพระองค์ก็จะเสด็จมาได้โดยง่าย แล้วก็จะ ถวายพระกยาหาร แก่พระพุทธองค์และก็ภิกษุสงฆ์ได้โดยง่าย ก็พระองค์ก็ ทรงรับโดยดุษณียภาพ นะ พระเจ้าพิมพิสารก็หลั่งน้ำทักษิโณทก ให้ตกต้องยังมือของ พระผู้มีพระภาค แผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นเลยนะแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่น ทุกครั้งที่เคยรับ เสนาสนะต่างๆเนี่ย ที่เขาถวายอย่างก็ มีตรงไหนมั่งอ่ะ ที่ให้เป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุของพระพุทธเจ้าเนี่ย แผ่นดินไม่ปรากฏ สะเทือนเลื่อนลั่น แต่ครั้งนี้ปรากฏว่าสะเทือนเลื่อนลั่นเหมือนอย่างกับจะยก จะแซ่ซองสาธุการ ในโมและโมทนา กับพระศาสนาที่จะได้หยั่งรากลึก ลงไปในพื้นปฐพีแล้วในครั้งนี้นั่นนะโอ้โห <laughs> ความอัศจรรย์นะ ถ้าสมัยนี้จะแผ่นดินไหวกันบ่อยๆอย่างนั้นนะเนาะ เพราะว่าตึกรามบ้านช่องมันเยอะเอ๊ะเมื่อสมัยก่อนก็เยอะนะ โรคคนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นโกฏิอะนะก็เยอะ แต่ก็ไม่มีแต่การ แผ่นดินไหวการสะเทือนครั้งนั้นมันคงจะเป็นแบบของแนวทิพย์อะนะ แบบแนวทิพย์จะมาสะเทือนให้ไม่ปรากฏอย่าง เมื่อคราวไวๆนี่คงไม่ใช่เพราะว่าแผ่นดินสะเทือนบ่อยมาก กับพระพุทธองค์กับความอัศจรรย์ของพระศาสดาของเราเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายทางโลกทิพย์มากกว่า ผู้ที่รับรู้ได้ก็รับรู้ได้ ผู้ที่รับรู้ไม่ได้ก็คือรับรู้ไม่ได้ พระราชาเนี่ยถวายวัดแล้ว ถวายวัดเวรุวันให้เป็นวัดแล้วเนี่ย ป่าไผ่เวรุวันเนี่ยเป็นวัด แล้วแต่ว่าไม่ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ หมู่เปรตญาติของตนนะสมัยที่ จำได้ไหม <laughs> สมัยที่แจกจ่ายอาหารน่ะที่คลองเสบียงคลังเนี่ย กองเสบียงคลังสั่งให้เสมียนแจกจ่ายอาหารแล้วหมู่ญาตินั่นก็ขอกินอาหารเนี่ยนะ ทั้งลูกหลานทั้งตัวเองก็กินด้วยเนี่ยหมู่ญาติของพระเจ้าพิมพิสารทั้งนั้นสมัยนั้นพระเจ้าพิมพิสารเป็นนายเสมียน แล้วก็มาเกิดเป็น พระเจ้าพิมพิสาร ในชาติปัจจุบันนี้นะโยมยังพอจำได้เนาะว่าเปรตพวกนี้มาจากไหน มาจากที่กินอาหารนั่นเองไปตกนรก แล้วก็พอ พระเจ้าพิมพิสารนี้ถวายเวรุวันแล้วไม่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ก็มา เกิดความเดือดร้อนสินะเพราะเดือดร้อนมานานหลายร้อยปีแล้วอ่ะ โอ้ยมีความเศร้าโศกเสียใจกันเป็นอย่างมากเลย นะ มีความเศร้าโศกทุกขเวทนาเป็นอย่างมากโต ทำบุญทั้งทีไม่อุทิศ บุญกุศลให้บ้างเลยเราอดอยาก ปากแห้งมาอยู่ตั้งนานแล้ว <laughs> ก็มาส่งเสียงอึงคนึงให้พระเจ้าพิมพิสารได้ฟังในราตรีหนึ่งนะในราตรีนั้นน่ะในราตรีที่คืนที่ถวายแล้วก็ มาเลย มาส่งเสียงอึงคนึงอื้ออึงเลย พระเจ้าพิมพิสารก็ได้ยินก็ ตกใจตื่นขึ้นมาก็ถามว่าท่านเป็นใคร ท่านเป็นใคร หมู่เหล่าเปรตเหล่านั้นก็ปรากฏกายให้เห็นเลยโอ้โหมีรูปร่างซูบผอม มีแต่หนังหุ้มกระดูกผมสยะ สยะสยงสยดสยองโอ้โห พระเจ้าพิมพิสารตกพระทัยเป็นอย่างมาก รุ่งเช้าก็รีบเสด็จมาพบพระพุทธองค์เลยมาเล่าให้พระพุทธองค์ฟัง ว่าเป็นอย่างนี้ พระพุทธองค์ก็ตรัสบอกว่าเมื่อวานนี้ พระพุทธองค์ไม่ได้อุทิศ กุศลให้กับเหล่าเปรตเหล่านั้น พระเจ้าพิมพิสารก็บอกเอ้าหรือ <laughs> เอ้าเป็นเช่นนั้นดอกหรือ ถ้าอย่างนั้นเพลานี้นี่จะถวายภัตตาหารและอุทิศ บุญกุศลไปให้กับเปรตเหล่านั้นได้ไหม พระพุทธองค์ก็บอกว่าได้เวลาเพลานี้ยังได้อยู่ ก็คงยังเป็นเพลาเช้าอ่ะนะเพราะว่าพอตื่นรุ่งเช้าขึ้นมาก็รีบเสด็จมาหาพระพุทธองค์เลย ก็ได้ ก็ กราบทูลอาราธนาไปกับพร้อมกับพระหมู่พระภิกษุสงฆ์นะก็คือพวกชฎิลทั้งพันรูปนั่นแหละเข้าไป รับพระกยาหาร ถวายเสร็จแล้วก็ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรดาญาติของตนเองว่า ผลทานนี้ จงได้แก่ฝูงญาติของข้าพเจ้าของอาตมานะของอาตมาก็คือของเรานี่แหละเขาแทนคำว่าอาตมา ขอให้ผลทานนี้จงสำเร็จแก่ ญาติของข้าพเจ้านะโอ้โห พวกเปรตได้กินอาหารนั่งนอนในที่สบายเลยคะเนี่ยได้ผลบุญแล้วอ่ะนะ หลังจากที่ ทนทุกข์ทรมานมานานในร่างกายนี่ เหลืองเป็นทองเลยนะเหลืองเป็นทองแปรเปลี่ยนเหลืองเป็นทองเลย นะ โอ้โหได้ เยอะแยะ สารพัดเลยที่อุทิศไปให้อ่ะ เอาแต่ว่าไม่ใช่ว่าอุทิศไปแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ก็คือเมื่ออุทิศอาหารหลั่งน้ำไปให้นี่ก็มีสระโบกขรณีเกิดขึ้นมีน้ำให้ดื่มให้อาบให้กิน นะร่างกายนี่เป็นทองเลย แต่ยังไม่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ที่จะนุ่งเอาก็ถวายผ้าไตรอีก ถวายผ้าไตรก็กลายแปรเปลี่ยนเป็น เสื้อผ้า ผ้าผ่อนท่อนสบายอันเป็นทิพย์ ห่อหุ้ม ปกคลุมให้กับบรรดาเปรตเหล่านั้นอู้ยสวยงาม เหมือนอย่างกับเทวดาเลยล่ะนะหรือเป็นเทวดาไปซะแล้วก็ไม่รู้นะ <laughs> อ้าว ตอนนี้ก็ พระพุทธองค์ก็ เทศนาให้ฟังเรื่อง ติโลกุฏสูตรติโลกุฏสูตรก็พูดถึงเรื่องการอุทิศบุญอุทิศกุศลให้กับเปรตนี่แหละ เทศนาอยู่ถึง7 วันแล้วก็มาเทศนาเรื่องการบูชาไฟ ก็คือ อาทิตตปริยายสูตร ที่แสดงธรรมให้กับพวกชฎิลทั้งหลายฟัง ก็สำเร็จมรรคผลกันถึง 84,000 คนด้วยกัน คงจะเป็นพวกเปรตด้วยละมั้งนะที่สำเร็จมรรคผล ที่เราเปรตนั่นแหละ 84,000 อ้าวตอนนี้ก็10 นาทีเข้าไปแล้วเนาะ10 นาทีเข้าไปแล้วเอาไว้วันพรุ่งนี้ ค่อยมาพบมาเจอกันใหม่ ก็จะเข้าสู่ประวัติของ อุปติสสะแล้วก็โกริตะละ อัครสาวก จบเรื่องเปรตของพระเจ้าพิมพิสาร <laughs> แล้วก็เรื่อง ได้ถวาย เวรุวันมหาเวรุวันให้เป็นวัด พรุ่งนี้ก็จะขึ้นสู่โกริตะและก็อุปติสสะ ก็คือสารีบุตรและก็พระโมคคัลลานะ วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร